โดราเอมอนตอนต้นไม้ของขวัญที่ควบคุมไม่ได้
แย่จังเลยนะแย่จังแย่จังแย่จังทำไงดี
อ่ะอ่ะฮะไม่รีบเตรียมตัวเดี๋ยวก็ไปงานวันเกิดของชิซุกะไม่ทันหรอกนะ
อืม ให้ของขวัญเป็นอะไรดีอะ
ฉันก็เห็นนายกลุ้มแบบนี้ทุกปีเลย
เอออ้า ฮะไง นี่ ไม่ใช่เวลามานอนนะ
อ้าวโนบิตะ
ฮะ ฉันเหรอ ฉันมาจากเมื่อหนึ่งปีก่อน มีของขวัญให้ชิซุกะยังอ่ะขอดูหน่อยดิ
ฮะ
เอ๊ะ เพราะว่ายังหาไม่ได้ถึงได้กลุ้มอยู่นี่ไงเล่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้น อ๋อแปลว่าเบี้ยวจริงๆสินะ ไม่หรอก ฉันต้องทำได้สิ
อืมอ๋อ
อะไรของเขาอ่ะ
ก็นั่นนะสิ เออจะอานึกออกแล้วละ วันนี้เนี่ยเมื่อหนึ่งปีก่อน
หนึ่งปีก่อนเหรอ
อืม
รู้สึกว่าตัวเองหาของขวัญได้ไม่ดีเอาซะเลย
อืมอืมอืมแต่ว่าชิซุกะเขาก็ดีใจไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้ารีบเตรียมหาซะตั้งแต่เนิ่นๆฉันก็คงจะมีของขวัญที่ไม่แพ้คนอื่นไปให้เขาแล้วล่ะ
อืมอืมอืมถ้าอย่างนั้นนะฉันก็มีของดีอยู่เหมือนกันนะอ่านี่จ๊บ
อะไร
ต้นไม้สำหรับของขวัญ
นี่มันแค่กระถางเองเนี่ยไหนละของขวัญ
นายต้องเป็นคนปลูกไงเล่า
ปลูกกันเหรอ
นายต้องเขียนชื่อของคนที่อยากจะให้ของขวัญลงบนกระถางใบนี้แล้วก็หมั่นรดน้ำไม่นานต้นไม้มันก็จะเติบโต แล้วก็ออกผลมาให้เป็นของขวัญไง
เอ้ย แล้วผลของขวัญจะออกมาเป็นแบบไหนเหรอ
เรื่องนั้นฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ว่ามันต้องเป็นของขวัญสุดวิเศษที่ทำให้อีกฝ่ายนึงพอใจแน่ๆเลย้
โอ ยของขวัญสุดวิเศษ
อ่า
ฉันน่ะเพิ่งเคยได้รับของขวัญที่วิเศษขนาดนี้ ขอบคุณนะเจ้าโนบิตะ
นี่แต่ว่าภายในหนึ่งปีนะนายจะต้องรดน้ำต้นไม้เนี่ยทุกวันห้ามเบี้ยวเลยนะ
อะ เฮ้ยแค่รดน้ำเฉยๆเองง่ายจะตายไป เอ้า ต้นอ่อนงอกแล้วล่ะ จะออกมาเป็นของขวัญแบบไหนกันนะอยากรู้จังเลย
ฉะนั้นนะตลอดหนึ่งปีนายจะต้อง
เอาจริงสินั่งทำให้ชิมไปดูดีกว่า
ฮะ
อ้ายลืมเรื่องนั้นไปสนิทเลยเฮ้ยฉันเอากระถางไว้ตรงไหนนะเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไม่มีที่นี่ก็ไม่มีอ้าว
อืมอืม
เจอแล้ว โหย เหี่ยวไปซะแล้วอ่ะ
ต้องเหี่ยวสิก็นายได้รดน้ำแค่สามวันแรกเท่านั้นเองนี่นะ อ้าวแล้วจะไปไหนเล่า
ถ้ารดน้ำให้มันเยอะๆแล้วก็ จงเติบโตเติบโตเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงจงเติบโตเติบโตจงเติบโต
อืมอืมอืมเอออืมอ่ะมันไม่ไหวแล้วนะ
ไงโนบิตะ
ฮะ
อ๋อ
ตกลงจะให้อะไรเป็นของขวัญล่ะฮะเฮ้ยของฉันเป็นผ้าเช็ดหน้านี่ไง
ส่วนของฉันเป็นโบจากฝรั่งเศส
ส่วนเด็กคิสุกิมันจะให้ดอกกุหลาบที่ปลูกเองเลยนะอ่อนนะ
โอ้ร้ายนะเนี่ย
เฮ้ยงั้นพวกฉันไปก่อนนะ
และยาบาชาล่ะ
อืม
หาทางช่วยหน่อยสิ
เอาช่วยยังไงเล่า
ของวิเศษที่ชุบชีวิตต้นไม้ได้ยังไงเล่า
เฮ้ยของแบบนั้นน่ะไม่มีหรอกไม่มีเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยของที่ทำให้ต้นไม้อ๋อ อ๋อ เฮ้ยเอาใส่ให้หมดเลย
ไอ้ไม่ได้นะไม่ได้
อ่ะอ่ะ
เออทำอะไรบ้าๆแบบนี้เล่า
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เออ
โอ้
มา
อีกเดี๋ยวงานวันเกิดก็จะเริ่มแล้วนะอ้าวอะไรก็ได้นะไปซื้อกันเถอะเร็วไปเลยไปเร็วเร็วเร็ว
เออ อืม เฮ้ย
อ๋อ
อะไรอะ
อุ้ย
ฮะ
เออ
ต้นอ่อนคือชีพแล้ว
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
อ้า อุ้ยเออ เฮ้ย
ฮะ
เอ้
จ้า
ย
อา
เออ เออ
เอ้ยเอ้ย
ดูไม่เหมือนกับภาพที่เคยคิดเอาไว้เลยนะ
อืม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  อืม เหมือนเหมือนจะต่างกันนิดหน่อยอ่ะ
นิดหน่อยที่ไหนก็เล่าแบบนี้มันต่างโดยสิ้นเชิงเลย
ก็นายอยากทำบ้าๆเองนี่นะ
เฮ้ยข้างบนนั่น
ผลของมัน
ในนั้นจะมีของขวัญที่แสนวิเศษ
อยู่จริงๆไหมนะ
อ้า
ว้ายเอ้ย
ยไม่ไหวอ่ะรีบโค่นทิ้งเลย
เออเออเออ เอ้ย
โอ้ย
ยาย
มาแล้วเอ้ย
แปะแปะ
เอ้ย
เออ
เอ้ย มันกำลังจะเดินไปที่บ้านชิซุกะแล้ว
มันกำลังจะเดินไปที่บ้านชิซุกะเร็ว วิ่ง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 
เฮ้ยตายอะไรเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
อะไรอ่ะ
โอ้
วิ่ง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 
แล้วไปไหนแล้วอะ
ฮะต้องรู้ให้ได้เลยว่าข้างในผลของขวัญจะเป็นยังไงอ้ายจ้ะอ้าย อันยังไงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดนะหยุดนะ แกจะเอาผลของขวัญนั่นไปให้ชิซุกะไม่ได้เอามาให้ผู้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
ตอนนี้แหละย่า
เอ้ย จ๋า อ้อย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 
ขอบคุณมากนะจ๊ะ อืมเอ๊ะ ค่ะ โนบิตะ อ้าว โอ๊ย เออ
โนบิตะเหรอ
มาช้าจังเลยเอ๊
อะไรเหรอ
เอ๊ะ
ะ
อะไรอ่ะเฮ้ย
ชิซุกะ อ้า
ฮะไม่ทันเวลาจนได้อะ
อ้าวโนบิตะโดราเอมอน อันเนี้ยของโนบิตะเหรอ
อย่าบอกนะว่านี่เป็นของขวัญนะ
เอ๊ะจริงเหรอเนี่ย
เออคือว่า
ต้นอะไร
มันคือ
เอ๊ะ
เอ๊ะอะไรอ่ะ
โอ้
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 อ๋อดอกบานออกแล้ว
อุ้ยทำเหมือนของจริงเลยอะ
จริงด้วยนะดูสิ
หรือว่าในนั้น
มันจะเป็นอะไรที่
โอ้ โอ้
เฉย
เอ้ย
อืม
มันเผา <laughs> นึกว่าอะไรซะอีกอะ
<laughs> แค่มันเผาเองเหรอ
ของขวัญแบบนี้มันวิเศษตรงไหนอะ
ก็เพราะว่านายน่ะทำพลาดตั้งแต่กลางทางอะดิ
ชิซุกะขอโทษนะที่ให้ของขวัญแปลกๆ
ไม่หรอกจ้าขอบคุณมากนะ
ให้ตายสิคิดอะไรของแกอยู่เนี่ย
นั่นน่ะสินะให้มันเผาได้ไงเนอะชิซุกะเนอะ
แต่ว่า
เอามันเผามาให้เนี่ยนะวันเกิดเขานะ
ตลกขอบคุณมากนะจ้าโนบิตะ